อกเดียว เพื่อเธอคนเดียว แล้วเธอว่าไง มา นี่แหละที่รอคอย นินจาต่อ ซามูไรมา บึบ เต็ม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตาม
ก็กราบสวัสดีสวีดัตคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้มาอยู่กับน้องยูกะกันอีกเช่นเคยเนาะวันนี้มาอยู่กันในเกม อ่า นินจา วี เอส ซามูไรนั่นเองนะคะ พี่ๆโอ้โห เปิดมาก็ลืมชื่อเกมกันไปเลย อ่าวันนี้พกทุนมาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ขออนุญาตเปิด bet สองเทอร์โบกันไปก่อนเลยแล้วกันเนาะ มา วันนี้เราจะไปแบบออกญี่ปุ่นกันไปเลยนะคะ เกมนี้เขาว่ามาดีกันอยู่นะคะ ช่วงนี้ ช่วงนี้ถือว่าแบบเอาเรื่องเลยนะคะ มา คูณมาอย่างนี้ คูณห้าเปิดไปก่อนเลยนะก้อนโตไปนะคะสี่สิบเจ็ดบาท โอเค ถือว่าเริ่มต้นก็ไม่แย่ มากันต่อซามูไรวายข้างหน้าอย่างนี้ก็สวยดิ สวยรอบนี้มาเต็ม มาเต็มแบบนี้สี่สิบสองบาท โอเค ไปกันต่อที่ bet ห้ากันเลยนะคะพี่ ก็ย้ำไว้เลยนะคะ คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่แนะนำให้ทำตามเนาะ อุ้ยมาดิเต็มขนาดนี้คูณห้าเข้าไป คูณห้าเข้าไปแล้วจังหวะนี้ ยังไงก้อนโตร้อยสี่สิบแปดโอ้โหเอาเรื่องจัดนะคะพี่ ไปกันต่อ มา นินจามาอย่างงี้คูณ โอ้โห โอ้โห มาซะเยอะเชียวแต่คูณน้อยไปหน่อยนะคะพี่ ถ้าคูณเยอะกว่านี้น่าจะแบบ น่าจะดีทีเดียวนะคะ คูณห้ามาเร็ว โอเคเรียบร้อยถึงหลังไหม โอ้เรียบร้อยเนี่ยดอกนี้ อืม ชนะเจ็ดสิบหกคูณห้าเข้าไปสามร้อยแปดสิบเอ็ดบาทค่ะดอกนี้ซูเปอร์ไปดิ โอเค ไป bet สิบกันต่อเลยนะคะ scatter ว่าไง scatter นี่พอมีลุ้นไหมเอ่ย มาแล้วซามูไร วายมาขอแบบเบิ่มเบิ่มโอเคมาอือโอ้มาอย่างงี้ก็สวยดิ โอ้โหแต่น่าจะเต็ม น่าจะเต็ม โอ้โห มาถึงหลังแค่แถวกลางแถวเดียว มายังไงดอกนี้ ขอหลังสุดด้วยได้ไหม ไม่ก็ โอ้โห อย่างนี้เรียบร้อยดิ โอ้โห น้อยไปหน่อยนะคะพี่ ไม่เต็ม ตัวแพงก็แบบซามูไรกันต่อเนื่อง ยังไง ดอกนี้ขอแถวนี้ด้วยได้ปะ โอ้ยดอกเดิม เสียดาย โอเค ได้เมกะอยู่นะคะพี่ ไปกันต่อเนาะ อุ้ยมาดิ ขอคูณห้า มาแล้วคูณห้า โอเค ดอกนี้ โอเค สามร้อยบาทมาอีกเช่นเคยนะคะ มาอีก โอ้โห เวลานี้คือแบบเข้าดีจะจัดเลยนะคะพี่ หยุดเขาไม่อยู่จริงๆ ยังไงซามูไรมาอย่างงี้ วายสามแถวตึงๆ ขอแบบ ขอถึงหลักเต็มๆหน่อยได้ไหม อุ้ยเรียบร้อยตัวแพงมาดิ กล้องมาดิครับ ดอกนี้ซูเปอร์ไปดิ โอ้โห รอดอกนี้มานานแสนนานเหลือเกินนะคะพี่ อุ้ยดอกนี้ ดอกนี้ก็ก้อนโตไปอีก โอ้โห ไม่ทันตั้งตัวจริงๆเลยนะคะ มา นินจาคูณสาม โอ้โห ถือว่าได้เล่นอยู่ ถือว่าได้อยู่นะคะ ดอกนี้ ไป เราคูณสามสิบสักห้ารอบแล้วกันนะคะพี่ มา ขอนินจากับซามูไรสักอย่างละรอบก็โอเคแล้ว มาดอกนี้ คูณห้าจะได้เท่าไหร่ บึบ พันเจ็ดเรียบร้อยเลยค่ะ ดอกนี้ดอกเดียว เพื่อเธอคนเดียว แล้วเธอว่าไง มา นี่แหละที่รอคอย นินจาต่อ ซามูไรมา บึบ เต็ม โอ้โห โอเค ดอกนี้พันห้าโอเค ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ ฝากกดไลค์คลิปกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย